สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ จากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้กันค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่างวดนี้อาจารย์จะมีเลขเด็ดอะไรให้พวกเราบ้าง
งวดนี้นะครับทุกคน นะครับ ผมฟันที่นะครับ สามกับสี่ครับ ผมฟันที่สามกับสี่ครับทุกคนครับถ้าห้ามาห้ามาบนดับร่างห้าถ้ามามาบนครับ ดับร่างห้าถ้ามามาบนครับทุกคนครับสามห้าสี่ห้าห้าแปดถ้ามามาบนครับ เพราะว่าห้าผมดับร่างที่ห้านะครับ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ